ใช่เอามีดออกมาดิใช่เอามีดออกมาในกระเป๋ากูอะ
พี่ผมขอร้องเลย
ใช่เอามา
ผมไม่ใช่สมิงพี่ผมขอร้อง
ไม่ใช่ที่มิงก็อย่าขึ้นมา
ทำไมอะ
แจ้งโหย
ฮะ
เกิดเป็น เราใจอ่อนไม่ได้เราอยู่บนห้างเนี่ย
ใช่ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาพิสูจน์ห้างแถวนี้นะครับ ว่าห้างแถวนี้จะมีอะไรมาบ้าง ซึ่งผมก็รู้สึกว่าที่นี่ก็เงียบมากเลยทุกคน
อืม
ค่ำคืนนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับแจ็ค
ครับโบเนี่ยยังไม่เคยมาใช่ไหมโบ
ใช่ห้างนี้ ผมรู้สึกว่าที่นี่เงียบเป็นพิเศษ
ใช่
ไม่เหมือนที่อื่นนะแจ็คนะ
ครับทุกคนเอ่อตอนที่เดินเข้ามาในป่าตรงนี้อยู่บนห้างเนี่ย โบรู้สึกไง รู้สึกเหมือนที่อื่นหรือว่าความรู้สึกเนี่ยเป็นไงบ้างลองอธิบายให้พี่ๆเขาได้รับชม
รู้สึกว่าห้างอื่นที่แจ็คเคยพาผมไป
ครับ
มีเสียงลมเสียงสัตว์ เสียงอะไรมากมาย
อืม อืม
แต่ที่นี่เงียบมากเลย
เหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากล
ใช่ แบบ
เหมือนรู้
เงียบแบบน่ากลัวแจ็ค
ครับ
แจ็ครู้สึกบ้างปะ
รู้สึกเหมือนกันนะทุกคน มันรู้สึกได้เลยว่ามันต้องมีอะไรที่อยู่ตรงนี้นะครับทำให้สัตว์ป่าหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันเงียบผิดปกตินะครับ
ผมคิดว่ามันต้องมีแน่ๆ
ตอนนี้มีลมพัดมาแบบเบาๆนะทุกคน
เพราะผมสองคนจะรอสังเกตกันแถวนี้นะแจ็คนะ
ครับ
ถ้ามีอะไรจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เฮ้ย ความเงียบอะไรขนาดนี้อะแจ็ค
ไม่รู้ครับ ก็ณตอนนี้เนี่ย เรายังไม่ได้ยินเสียงหรือว่ายังไม่ได้สัมผัสกับอะไรที่ผิดปกตินะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่ได้เจออะไรนะเราก็จะนั่งอยู่ข้างบนห้างเนี่ยไปเรื่อยๆนะ
มัน ทุกคน คืนนี้ถ้าเราไม่เจออะไรแล้วก็จะอยู่ถึงเช้าเลยไหม
จะอยู่ถึงเช้าแล้วก็เดินทางกลับ
อืม แต่นี่ก็
เหมือนทุกคนดูพระจันทร์ที่ผมบอกนะทุกคนอาจจะมีใบไม้บังอยู่นะ
เห็นครับ
แต่เป็น
จันทร์สว่างมากเลย คืนนี้ก็
ฟ้า ท้องฟ้าสว่างสวัยนะคืนนี้
สว่างนะครับ ทุกคน ผมว่าแถวนี้ที่นี่ก็
ในห้างตรงนี้ก็จะเป็นห้างที่อยู่บนต้นไม้ใหญ่นะครับทุกคน อะนี่มีแต่เถาวงเถาวันนะเต็มไปหมดนะครับห้างนี้ก็เป็นห้างที่ใหญ่พอสมควรนะก็ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นดินโป่งข้างหลังอะบอก
ไหนนี่ล่ะ
เนี่ยตรงแถวๆนั้นนะที่มีสัตว์ป่ามากินอะ
อ๋อ เป็นป่อง แต่ แจ็คมาหลายครั้งนี้แจ็คเคยเห็นสัตว์ป่าอีกไหมเดี๋ยวนี้
ไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าเราไม่ทันได้เห็นเหมือนเขาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็เขา
เหมือนกลัวอะไรเปล่า
ใช่เหมือนเขามาดัก
เมื่อ
มาดักรอแล้วก็จับไป
อืม อืม ผมว่าน่าน่ามีส่วนนะ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยเมื่อเมื่อก่อนนี้แบบ
ชุมเลยสัตว์ป่าชุมเลย
สัตว์เยอะมากเลย
ใช่
เห็นพวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านอะบอกว่าแถวนี้จะเป็นเป็นโป่ง
ใช่
และสัตว์จะมีเยอะมากทุกคน
ผมเคยมานั่งห้างที่นี่อะแล้วก็มีเสียงเก้งเนี่ยมันร้องทางนี้เนี่ยได้ยินเสียงเก้ง
ลอง ลองแบบนี้ลองลองไปเอาชีวิตเหรอหรือยังไง
เหมือน ร้องออกหากินอะ
อองหากินเหรอ
ใช่เหมือนเขาจะมากินโป่งที่นี่แหละ
อืม
แต่ตอนนั้นเหมือนกับว่า มากันกี่คนไม่รู้จำไม่ได้ เหมือนคุยกันเสียงดังด้วยอะเขาเลยไปที่อื่น
วันนี้
เขาเลยไม่มากินเอ่อโป่ง
วันนี้ พระจันทร์ก็สว่างมากเลยนะแจ็คนะ
ใช่ มันอาจจะไม่ไม่ไม่เต็มเต็มที่นะพระจันทร์เนี่ยยังไม่เต็มดวงเต็มที่นะถ้าเต็มดวงแบบเต็มที่เนี่ย
อืม
มันจะสว่างกว่านี้เยอะเลย
คนที่เดินป่าจะรู้ว่าแบบถ้าพระจันทร์อย่างนี้ถึงไม่มีไฟใช้ก็เดินได้
ใช่ถ้าถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆนะ
อืมใช่
ถ้าเป็นพื้นที่แบบ
มีถนนให้อะ
อืม มีต้นไม้เยอะก็เดินไม่ถูกเหมือนกัน
อืม เพราะถ้ามีต้นไม้เยอะต้นไม้มันก็จะบังใช่ไหมแจ๊คแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็น
มันมันเป็นร่มเหมือนเป็นร่มแล้วมันจะมองไม่เห็นทาง
อืม ดูครับทุกคน พระจันทร์เต็มดวงเลยครับแดดพระจันทร์เต็มดวงยังไม่กลัวเท่าความเงียบของป่าตรงนี้นะครับทุกคน
ใช่ ถ้าป่าตรงไหนเงียบเนี่ย เรารู้ได้เลยนะว่า ป่าตรงนั้นมันจะผิดปกติ ยิ่งช่วงเวลากลางวันเนี่ย มีเสียงนกเสียงไก่ปงไก่ปัก
เฮ้ยแจ็คแจ็คอะไรวะ เฮ้ย
ตกใจหมดเลย ใครอะ
เฮ้ย ใครเป็นไรเนี่ยแจ็ค
ไม่รู้
พี่ช่วยด้วยพี่
ฮะ
พี่เอา
เฮ้ย
ช่วยผมด้วยพี่
ให้ช่วยเฮ้ย เป็นไร เป็นไร เฮ้ยจะทำอะไร
พี่ พี่
เป็นไร
ผมโดนไล่
ใครอะไรไล่
โดนโดนอะไรไล่มาครับ
ผมไม่รู้พี่ เป็นผู้หญิงมันกลายเป็นเสือพี่
เป็นเสือ
เป็นผู้หญิงกลายเป็นเสือเขาว่า
มันตบปผมแล้วทีหนึ่งเมื่อกี้ช่วยผมด้วยพี่ ช่วยผมหน่อยนะพี่
ช่วย
ผมขอร้อง
ช่วยอะไร
ให้ให้ช่วยยังไงครับ
ช่วยพาผมไปที่อื่นหน่อยได้ปะพี่ช่วยหน่อยครับ
แล้วแล้วนี่นี่มาไกลยัง
ไปแล้วพี่ ผมไม่ไหวแล้วเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยพี่
คือทุกคนเขาคือเดือดร้อนนะครับ ทุกคน
คน
เขาคือต้องการความช่วยเหลือจากเรานะ
ทีแรกเนี่ยมันเป็นผู้หญิง
มันเป็นผู้หญิงแล้วเป็นไงต่อพี่
มันเรียกผม
เรียกเขา
ผมก็เข้าไปหามัน แล้วทีนี้มันกลายเป็นเสือเลยพี่
โห
เสือตัวใหญ่
เอาแล้วไปห้าทำไมอะ
ผมก็ไม่รู้
เขาไม่รู้ไงเขาคิดว่า
มันข้อความช่วยเหลือ
เขาคิดว่าเป็นผู้หญิงแบบว่าขอความช่วยเหลือไง
เอาแล้วผมจะเชื่อคุณได้ไงอะ
จริง ๆ พี่ผมไม่โกหกเราช่วยผมหน่อยนะพี่ ช่วยผมหน่อยนะ
แจ็คเอาไง
เดี๋ยวผมขึ้นไปหาพี่ได้เปล่า
ไม่รู้ที่
เฮ้ยมึงอย่าขึ้นมา
พี่ ช่วยผมหน่อยนะ
เฮ้ยอย่า
เขาจะขึ้นมาพวก
แจ็คเอามีดออกมาดิแจ็คเอามีดออกมาในกระเป๋ากูอะ
อืม
พี่ผมขอร้องเลย
แจ็คเอามา
ผมไม่ใช่สมิงพี่ผมขอร้อง
ไม่ใช่ที่มิงก็อย่าขึ้นมา
ทำไมอะพี่
อย่าขึ้นมา
ผมไม่
เฮ้ย
ผมไม่รู้จะไปที่ไหนพี่ ช่วยผมหน่อย
ขึ้นมาด้วย
ช่วยผมยังไงก็ได้พี่
จะจะเอายังไงดิ ผมก็ไม่เชื่อหรอกนะ
โบต้องดุใส่เขา
แล้วมันตามผมมาได้ปะ
ผมว่าไม่เชื่อคุณหรอกนะ
โบต้องดุใส่เขามันจะเผยธาตุออกมาเลย
ผมว่าไม่เชื่อคุณหรอกนะ ขนาดเมื่อกี้ยัง เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่า ผู้หญิงกลายเป็นเสือ แล้วผมจะเชื่อคุณได้ไง
เฮ้ย โบหรือว่าเขาเดือดร้อนมาจริงวะ
ผมไม่ไหวแล้วพี่
แจ้งเราก็ห่วงตัวเรานะ ไม่กล้าให้ขึ้นมาหรอก
ใช่มันก็จริงอะ
ช่วยผมยังไงก็ได้พี่
ช่วยยังไง ผมก็ช่วยได้บอกทางคุณนี่แหละ
แล้วมันตามผมมาจะทันเนี่ยพี่
เนี่ย
เฮ้ย
ผมไม่ไหวแล้ว
ดูเขาแบบ อยากต้องการให้เราช่วยมาก
แจ้งจะไปใจอ่อน
เฮ้ย
ๆอืม
พี่ พี่ช่วยผมหน่อยนะ ผมขอร้องเลยพี่
น่าสงสารมากๆเลยนะทุกคน
ช่วยผมหน่อย
นี่นะ ทางเนี้ย ที่เอ็งเดินลงมาเมื่อกี้จะมีถนนเส้นหนึ่ง เอ็งเดินตรงไปเลย เดินตรงไปอะ อีกไม่อีกไม่ไกลจะมีหมู่บ้าน
แล้วเขา
จริงว่าพี่อย่าโกหกผมนะ
เขามาทำอะไรในป่า
แล้วมาทำอะไรในป่าเนี่ย
ผมหลง
หลง
ใช่พี่
ป่าแถวนี้นะ
ใช่
มันก็อาจจะไกลกับหมู่บ้านนะได้แค่เดินแค่สามสี่ชั่วโมง
ผมขอน้ำกินหน่อยได้ไหมพี่
สี่ห้าชั่วโมงประมาณนั้นป่ะแจ๊คที่เราเข้ามา
ใช่ประประมาณนั้นแหละ
สี่ห้าชั่วโมงมันไม่น่าหลงได้นะ เพราะป่าก็ไม่ใช่ป่าแบบป่าดงดิบนะมัน
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมจะเชื่อคุณได้ไงเนี่ย ผมก็ต้องเอาตัวก่อนนะไม่กล้าให้คุณขึ้นมาเนี่ย
วีโบแต่เขาน่าสงสารนะ
ขึ้นมาเนี่ยผมฟันเลยนะ แจ้งโหย
ฮะ
เกิดเป็น เราใจอ่อนไม่ได้หรอกอยู่บนห้างเนี่ย
ใช่ใช่ทุกคนคือเขา
ผมเคยเจอมา แต่ผมก็ใจไม่ใจอ่อนอะ ถึงผมจะสงสารกันเถอะนะ
ครับ วันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะทุกคนใจผมวิววิวแบบ ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะทุกคน
โอ้ยแบบมา
จิตอ่อนมากๆเลยวันนี้
มาแบบนี้แบบ ผมก็ต้องใจกล้าไว้ก่อนนะทุกคน
พี่ชื่ออะไรครับ พี่
เฮ้ยไม่บอกไม่บอกชื่อด้วย
พี่ช่วยผมหน่อยนะ ผมขอร้องแหละ
เนี่ยคุณ
ช่วยผมยังไงก็ได้
คุณถอยออกไปก่อนนะงั้นคุณถอยออกไปก่อน
ได้พี่ได้
คุณถอยไปนู้นเลย ตรงนู้นเลย
โบรองเท้าคู่นี้ของใครของเองใช่ปะ
เนี่ยคุณคุณเนี่ยของผม
เออ
คุณถอยไปนู้นเลยอยู่นั้น
ไปดูเขาเจ็บท้องนั่นน่ะ โบดูดิ
นี่นะ
เขาเจ็บจับท้องไว้ตลอดเลยเนี่ย โดนผู้หญิงเสือสมิงสาวเนี่ยทำอะไรไม่รู้
ผมก็ไม่รู้ว่าเชื่อเขาได้หรือไม่ได้นะ แต่ผมก็ไม่กล้าให้ขึ้นห้างนะ
อืม
เพราะเราก็มีแค่มีดแค่เล่มเดียวไม่มีอะไรป้องกันตัวเลยนะแจ็ค
ใช่ใช่
แต่ถ้ามานี่ผมก็ฝันเลยนะ
อยากจะช่วยเขามากๆเลยอะดูน่าสงสารมากเลย ดูสิ ดูเขาเดินไม่ไหวแล้วนะ
ผมจะลงไปดูก็ไม่กล้าลงไปดูนะ
อืม
ผมจะให้ขึ้นมาก็ไม่กล้าให้ขึ้นมานะ
ใช่
เพราะ
คือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาหวังที่จะพึ่งเรานะ
อืม
แต่ถ้าเขาไปเนี่ยดูเขาไม่รอดแน่
เดินอีกประมาณไม่ไกลอ่ะถึงอาจจะถึงหมู่บ้านก็ได้
ผมดูแล้วเขาเดินไม่น่าถึงแล้วทุกคนดูตัวสั่นแล้วนะน่าจะบาดเจ็บมาจากไอ
ไปทางไหนพี่
เขาถามทางแล้วทุกคน
ไปทางไหนนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะ
ครับ
ผมบอกแค่ครั้งเดียวนะ
ครับผมไม่ไหวแล้วพี่
อืม
ผมไม่ไหว
เขาไม่ไหวแล้วนะ
คุณเดินไปเส้นถนนเส้นนี้นะ แล้วจะเจอห้วย
อืม
จะเจอห้วยข้างหน้าเนี่ย
ครับ
คุณก็เดินไปอีกอีกทีอีกแบบอีกสักระยะหนึ่ง
บอกเขาให้ชัดเจนเลย ว่าเดินตามห้วยหรือว่าเดินข้ามห้วย
เดินข้ามห้วยไปก่อนห้วยห้วยแรกนี้เดินข้ามห้วยไปก่อน
อ่า
แล้วจะถึงห้วยที่สอง
อืม
คุณก็ตามห้วยไปซะประมาณสักโลหนึ่งกว่าๆก็สักพักหนึ่งอะ
อืม อืม
แล้วคุณก็เจอเจอแบบทางขึ้นภูเขาอะแล้วขึ้นภูเขาแล้วก็ลงไป
อืม แล้วก็จะถึงแล้วนะ
ลงไปแล้วคุณก็แบบถึงภูเขาคุณอาจจะเห็นหมู่บ้าน
อืม
คุณก็ลงไปเลย
เขาน่าจะเข้าใจเนาะ
งั้นผมไปก่อนนะพี่
ครับ
โหเราก็ไม่มีอะไรให้เขาด้วย มีมีของกินอะไรบ้างแจ็ค
อืม ใช้หมดไปแล้ว
ผมมีแต่กาแฟก็กินไม่ได้
ช่วยดูทางให้ผมหน่อยนะ
ได้เดี๋ยวผมดูทางนี้ให้
ถ้าพี่ไปไม่ถูกก็ย้อนกลับมาที่นี่นะครับ
ครับพี่ครับครับไปแล้วพี่
เฮ้ยจะให้เขาย้อนกลับมาทำไมแจ็ค
ฮะ
จะให้เขาย้อนกลับมาทำไม
ถ้าเป็นเรื่องจริงอะมันน่า คือเขาไม่รอดแน่ๆเพราะบาดเจ็บมาเนี่ย
ผมรู้ว่าเขาบาดเจ็บมา
เฮ้ยทุกคนครับ <coughs> ก็ ถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ในป่าบนห้างแบบนี้ทุกคนจะทำยังไงครับ
แบบ
แต่เขาน่าสงสารจริงๆนะ
ใช่ ถ้าเป็นคนในพื้นที่เราก็ต้องรู้ใจใช่ป่ะแต่นี่ไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย แจ็ค ผมเลยไม่กล้าให้ขึ้นมา
เขาอาจจะลงอยู่ในพื้นที่อื่นก็ได้นะ ลงมาจากพื้นที่อื่นนะครับ
เพราะที่นี่มันก็ ที่ผมพูดอ่ะ มันเงียบสงบมันเงียบสงบมากเลย
อืม
แบบเงียบแบบน่ากลัวอะทุกคน เดี๋ยวเราจะรอดูอีกสักพักหนึ่งว่าจะกลับมาไหมแต่ถ้าไม่กลับมาเราก็ จะดูว่ามีอะไรตามเข้ามาไหม
ไม่รู้ ถ้าไม่มีอะไรตามเขามาเนี่ยแสดงว่าเขาโกหกสิ
ใช่ ถ้าไม่มีอะไรตามเข้ามา แสดงว่าเขาโกหก เพราะว่า สิ่งพวกนี้ถ้าแบบเสือสมิงทัก แบบจะล่าคนแล้วจะไม่ปล่อยใช่ไหมจะ
ใช่ก็คือถ้าเขาล่าแล้วเขาต้องจะกลับมาสามที่เดิมอะ
ใช่ เดี๋ยวถ้าจะล่าคนบนห้างก็ล่าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เราก็ต้องสังเกตการต่อไปนะทุกคน ต้องระวังตัวนะครับส่องไฟไปบริเวณรอบ
อืม เดี๋ยวผมจะเก็บมีดผมก่อน
ๆสังเกตการตลอดเวลานะครับ ทุกคนลองคิดตามผมนะครับทุกคน ถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างที่เขาหนีตายมาเนี่ย ก็น่าสงสารนะ
เราก็สงสารเนี่ยเราก็แบบถ้ามันไม่ใช่ความจริงชีวิตเราทั้งชีวิตเลยนะแจ็ค
ใช่แต่ผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าเขาหนีมาจริงๆเนี่ยเขาไปไม่ถึงเนี่ยโบมันไกลมากอะ
อืมถ้าไปไม่ถึงเรากลับลงไปพรุ่งนี้เราต้องเจอเขา
ใช่ใช่ถ้าไปไม่ถึง
แต่ถ้าเป็นกลางวันเราจะไม่กลัวเท่าไหร่แจ็ค
อืม
แต่นี่มันคือกลางคืนด้วย
ถ้าเขากลับไม่ถึงเนี่ยเรากลับไปเนี่ยเราต้องเจอเขา เขาแบบว่าหนีแบบเอาชีวิตรอดมาเลยนะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่าลืมถามเขาไปว่าเขาโดนห่างจากห้างเราไกลไหม
อืมใช่
ที่เขาหนีมาเนี่ย
ใช่
เขาหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับ ทุกคน
เราจะได้พิสูจน์ได้ว่ามันคือความจริงหรือไม่ใช่ความจริง
อืม
ถ้าอยู่ไม่ไกลคือต้องมีอะไร
มันต้องตามมา
ใช่
แต่นี่เราก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าจะมีอะไรตามมาหรือเปล่า
แต่นี่เราก็รอสักพักนะนะ
ใช่
เมื่อกี้แค่เราใช้เวลาคุยกับเขาก็นานพอสมควรนะ
อืม
ผมว่าเขาอาจจะโกหกเราก็ได้ใจ
ใช่ใช่เดี๋ยวเรานั่งเงียบๆบนห้างดีกว่าว่า
อืม
โอเคทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมกับโบก็จะปิดไฟแล้วก็นั่งเงียบๆบนห้างนี้นะครับทุกคน เรานั่งเงียบๆอยู่บนห้างนี้แหละโบทุกคนไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ
แจ็ค
ไม่รู้สึกอะไรเลย เปิดไฟดูโบ
พี่
เฮ้ยเขากลับมาแล้วอะโบ
ช่วยผมด้วย ผมไปไม่ถูกจริง ๆ พี่ ช่วยผมหน่อยนะพี่ผมขอ
เมื่อกี้เองไปถึงไหนเนี่ย
ผมเดินวนวนอยู่ตรงที่เดิมนั่นแหละพี่
เขาเดินเขายังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ผมหาทางไม่เจอพี่ ผมขอแล้วพี่
แจ็คเอางี้ดีวะ
ผมไปไม่ถูกพี่
พิสูจน์
ผมขอพี่แล้วนะ
มันต้องพิสูจน์ดู
ช่วยผมหน่อยพี่
มีไฟแช็กไหมไฟแช็ก
มีมี
จะให้ผมทำอะไรก็ได้
อยู่ในกระเป๋าเหรอไปเอามาดิแจ็คอยู่ไหน
เดี๋ยวเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาดูนะ
อ๋อ
ผมขอแล้วพี่
เอ้ยเอ็งจุดเอ็งกล้าจุดไฟแช็กเปล่า
ได้พี่ผม
แจ็ค
ยังไงก็ได้หมด
โยนไฟแช็กไป
ผมขอร้องแค่พี่ช่วยผมก็พอแล้ว
ทุกคนดูไฟแช็กผมนะ แก๊สเต็มนะครับ
ผมขอร้องนะพี่ ช่วยผมหน่อย
จุดได้ไหมเนี่ยจุดได้ มา
ช่วยผมหน่อยพี่ ผมกลัวแล้วจริงๆพี่
โยนเลย
ดูดิเขา
ช่วยผมหน่อย
สะอึกสะอื้นแล้วอะ
โยน โยนไฟแช็ก
ช่วยผมหน่อยพี่
โยนไฟแช็กแจ็ค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ช่วยผมหน่อยนะพี่ ช่วยผมหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมกลัวแล้วจริงๆพี่
ไม่ ถ้าเกจุดไฟแช็กไม่ได้ เราจะได้ไล่ไปเลย เราจะไม่ใจอ่อน ถ้าจุดไฟแช็กไม่ได้
อืม อืม
ผมขอร้องเลยนะพี่
โอเคพี่ เดี๋ยวผมจะ
ปล่อยผมหน่อยครับ ผมกลัวแล้ว
พี่ใจเย็นๆนะพี่ ใจเย็นๆจริง
ผมกลัวแล้ว
เขายกมือไหว้แล้วนะทุกคน
ผมกลัวแล้วพี่
พี่ใจเย็นนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะโยนไฟแช็กไปให้นะ ถ้าพี่จุดติดเนี่ย ผมจะลงไปช่วยนะครับ
ได้เลยพี่
โอเค ไฟแช็กติดปกตินะครับ ทุกคน เอาพี่จุดไฟแช็กเลยครับ
จุดได้ไหมแจ๊คเฮ้ยทำไมมือสั่นอะ กลัวเหรอ
เขากลัวดิ
เอ้ยจุดดิเลย
จุดได้จุดได้
จุดค้างไว้ก่อน จุดค้างไว้ จุดค้างไว้ โอเคไหมแจ๊ค
โอเค ลงไปช่วยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ
เขาต้องการความช่วยเหลือแล้วเนี่ย
เรา พี่
ครับ
ผมถือมีดลงไปได้ไหมแต่ผมยังไม่ทำอะไรพี่
ได้เลยพี่
ผมแค่ถือไว้ป้องกันตัว
ได้เลยพี่
โอเคไหมแจ๊ค
โอเค โอเคเดี๋ยวลงไปช่วยเขาครับ
อืมเอากระเป๋าไปด้วย
ก็ออกไปให้หมดเลย
กลัวจริงๆ
พาเขากลับเลยดูพาเขาตัวสั่นแล้วนะ
ถ้า ถ้าเป็นคนจริงเราจะผ่ากลับหมู่บ้านนะครับทุกคน
เขาผวาหนักแล้วนั่นนะ
พวกพี่อย่าทำร้ายผมนะ
ไม่ทำไม่ทำ
กลัวแล้ว
ผมแก้ เอามีดลงมาด้วยเพื่อป้องกันตัว เดี๋ยวลงมา
ดูเขาสั่นแบบวิ่งหนีหนีสุดชีวิตมานะครับทุกคนกลัวมากๆเลยนะครับ เนี่ยโบลองจับตัวเขาดูตัวเขาอุ่นไหมถ้าอุ่นเนี่ยเป็นคน
อุ่นอุ่น
อุ่นไหม
ตัวอุ่น
เหมือนคนปกติใช่ไหม
มือคนแจ๊คลองจับดิมือคนเลย เดี๋ยวผมเก็บมีดกันมือคนนะอุ่นอยู่ตัวสั้น
ตัวสั่น
เอ้ย เป็นไข้เปล่า
ไม่รู้
ตัวร้อนจี้เลยเป็นไข้เปล่า
ไม่รู้ เนี่ย
ใช่ไหม
เขาเดินไหวเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวพยุงไปพวก
พึ่ง
พี่เอาขึ้นคอผมเลยพี่ เดี๋ยวพาพี่เขา
มาเดี๋ยวผมถือกล้องให้แจ็คมาเดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวแจ็คอุ้มเลย นี่นะครับทุกคนพวกผมก็จะพาข่าวกลับหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเรามั่นใจว่าเป็นคนจริงๆนะครับ เราเลยพากลับนะครับ แจ็คไข้ขึ้นไหมดูไหม
ดูเขาตัวร้อนอยู่เนี่ย
อืม
บัวปิดกล้องไปเลย
โอเค โอเค
เดี๋ยวช่วยพยุงหน่อย โอเคทุกคนก็
โอเค อืม
เดี๋ยวจะพาพี่เขากลับแล้วครับ เพราะว่าดูแบบว่าพี่เขาไม่ไหวแล้วนะ ไปพี่ ปิดกล้องไปเลยครับ.